ม่ทุกท่านนะคะนี่นะคะวันนี้นะคะร้านเราเป็นร้านขายอาหารช้างราคาส่งนะคะก็จะมีช้างมายืนหน้าร้านนะคะรอผู้ใหญ่ใจบุญมาเมตตาผลไม้นะคะเพราะบางเชือกเขาไม่มีช่องไลฟ์สดเนาะเขาก็จะมายืนเราก็จะไลฟ์สดให้ก็จะมีผู้ใหญ่ใจบุญเขาจะทำบุญออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะป้อนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะทักมาเราก็
ของขวัญให้น้อง ไปน้อง อืม อืม อ๋อ อ๋อ
จะส่งบัญชีให้แล้วเขาก็ แล้วแต่ว่าจะป้อนเชือกไหนเราก็นะคะ
ก็คือ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณพี่ไลฟ์ไปคุณพี่ก็จะ บอกชื่อใช่ไหมครับว่าใครคนไหนคนไหนส่งมา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะท่านไหนจะเข้ามาเราก็จะขอบคุณเนาะแล้วก็
อ๋อ
นี่นะคะผลไม้ก็ถุงละ100นะคะนี่มีแตงโมมีกล้วย
อ๋อ
มีผลไม้ให้น้องช้างมีหญ้ามีต้นสับปะรดอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วจะขายอาหารช้างนะคะ
ดีจังครับผม
นี่นะคะเราอยู่หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ คำแสนส่งให้แล้วค่ะคุณแม่จิรวานนะคะส่งเรียบร้อยแล้วแต่เช้านะคะคุณแม่ นี่นะคะมีน้องช้างวันนี้มาหน้าร้านอยู่4 เชือกแล้วก็จะมีควานควานนะคะก็จะมารอผู้ใหญ่ใจบุญแม้ว่าซื้ออาหารให้น้องช้างก็จะเอากลับไปให้ที่บ้านเพราะว่าบางเชือกก็เดินไกลบางเชือกก็เดินไกลเข้ามาไม่ถึงที่ร้านก็จะมีนะคะคนแก่คนชราเขามารออาหารให้น้องช้างเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อดีจังครับ
ใช่ค่ะคุณพี่ก็เป็นหน้าแล้งเขาก็จะมารอก็จะมีผู้ใหญ่ใจบุญสั่งออนไลน์เขาก็จะเอาไปส่งที่บ้านอะไรอย่างนี้เราก็ส่งที่บ้าน
คือหมายความว่าเอาน้องช้างมาที่นี่มันไกลใช่ไหมครับก็เลย
ใช่ค่ะใช่บางเชือกก็เดินไกล
อ๋อฮะ
เขาก็เลยมากับควาน
คุณพี่ควานช้างก็เลยมาแทนใช่ไหมครับสะดวกกว่า
จ้าคุณแม่ควาน ใช่ค่ะใช่ใช่จ้ะ
อืมแล้วก็เอาของเนี่ยแหละครับไปให้ช้างที่
ใช่ใช่ช้างที่บ้านใช่จ้ะ
โอ้ดีจังเลยครับ
ก็คือเป็นการทำบุญออนไลน์ทางหนึ่งเนาะบางท่านไม่สะดวกมาสุรินทร์ก็สามารถทำบุญออนไลน์ผ่านไลฟ์สดเราได้เลยนะคะพี่
ครับ อ๋อ
ใช่จ้ะก็คือทักมาใน ID แล้วของเราที่ปักหมุดไว้ก็เราก็ พอคุณพี่โอนมาปุ๊บเราก็จะป้อนเลยนะคะเมื่อวานพี่คนนี้ PK กับปู่ใช่ไหมอ๋อเรียกพี่ตูว่าช้างฮิปโป
โอ้
<laughs> อ๋อเมื่อวานไป PK กับปู่เหมาเหรอพี่ตูรู้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเมื่อวานไปเจอปู่มาครับ
งั้นเขาเป็นช่องใหญ่นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่จิราวรรณนะคะส่งเรียบร้อยนะคะคุณแม่ต้นสับปะรด ร้านเราจะเป็นอาหารช้างราคาส่ง นะคะ แล้วก็จะส่งทุกบ้านนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ออเดอร์เข้ามา เราก็ ส่งถึงที่เลยนะคะอันนี้บางเชือกเขาก็มาที่หน้าร้านเลย นะคะมารอผู้ใหญ่ใจบุญเมตตา มาค่ะคุณพี่ทำบุญออนไลน์ป้อนอาหารช้างได้นะคะ
ช่วงนี้ร้อนไหมครับ
ทักเข้ามา ร้อนร้อนร้อนอยู่จ้ะ
ร้อน ใช่ไหมฮะแต่น้องๆน้องๆช้างเขา ก็จะเอาคุณพี่ช้างเขาก็จะมีที่พักใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่มีค่ะก็มีบ้านของเขา นะคะ อันนี้เขาออกมาเราก็จะไลฟ์ถึงประมาณช่วง
อ๋อ
บ่ายบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมอาจจะพูดอะไรไม่ได้เยอะนะครับเพราะผมตะลึงผมชอบครับ
อะไรนะ
ผมชอบ
จ้า
คุณพี่พูดได้เลยนะครั้
ฝากร้านฝากช่องด วยนะคะคุณพี่
บคุณพี่
ฝากช่องด้วยนะคะ
คุณพี่พูดได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะฟัง ครับ
จ้านะคะนี่นะคะคุณพ่อคุณแม่ ท่านไหนนะคะอยากจะป้อนอาหารช้างอยากจะทำบุญออนไลน์ก็เรียนเชิญนะคะร้านเรามีผลไม้ราคาส่งนะคะ ให้น้องช้างนะคะนี่เขาก็จะมายืนหน้าร้านมารอผู้ใหญ่ใจบุญมาเมตตาท่านไหนอยากจะป้อนเชือกไหนก็แจ้งได้เลยนะคะผลไม้ถุงละ100อันนี้คือปู่แม่แกอายุ92ปีนะคะ ปู่ของเราอายุ92ปีช้างที่อายุยืนที่สุดนะตรงนี้นะคะณที่นี่นะ
อืม อืม
แกก็จะมายืนหน้าร้านรอผู้ใหญ่ใจบุญเมตตาซื้อผลไม้ให้ เราก็จะป้อนให้เลยให้ดูเลยนะคะ ท่านไหนสนใจป้อน ก็ทักมาได้เลยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะเรา ไลฟ์สดทุกวันนะคะ ฝากคุณพี่เป็นสะพานบุญให้ด้วยเด้อ
ครับกี่โมงนะครับคุณพี่
จ้า ไลฟ์ตั้งแต่ 7 โมงนะคะถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ
อีกที โอ้และยาวเลยเหรอ
นี่นะคะใจบุญเชือกนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีพี่เชือกเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะบารมีช้างคุ้มครอง